รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานี พ่อเมืองปทุมธานีเป็นประธานพิธีตอกเสาเข็ม สร้างอุโบสถหลังใหม่วัดโบสถ์ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นห้าค่ำเดือนสาม นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีตอกเสาเข็ม สร้างอุโบสถหลังใหม่ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ประชาชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี กรรมการเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทาวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระราชวรเมธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดโบสถ์ เป็นประธานพิธีตอกเสาเข็ม และประธานดำเนินงานก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ ส่วนบรรยากาศพิธีตอกเสาเข็มเริ่มเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า น.พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยคุณปัทมาเก่งเกียรติจิต เวลา ศูนย์เก้าจุดสามเก้า น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบ จุดหนึ่งเก้า น.พิธีตอกเสาเข็ม พระสงฆ์เจริญมงคลคาถา ถวายจตุปัจจัยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำเป็นเสร็จสิ้นพิธี เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายพระทหารเบญแด่พระภิกษุสงฆ์ พี่น้องประชาชนร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน ด้านนายเอกชัยทัพภูธร ประชาชนชาวตำบลบางกระบือ สามโคกปทุมธานีกล่าวเสริมว่า วันนี้ได้มีโอกาสร่วมทำบุญพิธีตอกเสาเข็ม สร้างอุโบสถหลังใหม่ของวัดโบสถ์สามโคก ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทางวัดโบสถ์สามโคกได้จัดขึ้น มาทำบุญพร้อมครอบครัว และมีพี่น้องประชาชนมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัดโบสถ์สามโคก ที่ท่านได้พัฒนาวัดโบสถ์อย่างต่อเนื่อง เป็นวัดที่น่าท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานี หากพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดปทุมธานี อย่าลืมมาชมความงามของวัดโบสถ์ มีความสวยงาม วัดใหญ่สะอาด จึงฝากประชาสัมพันธ์มาณที่นี้ด้วย สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี